สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาหมู่เพื่อนหมู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าที่ซอง สาวหลง บ้านนา กับบรรยากาศกะแรงๆแน่ฮ้อนๆหัวสะลงหัวแตกหัวแตนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้สะลงสิพาพ่อแม่พี่น้องมาอะนะมากินซุปเทาแม่สะลงไปเอามาเฮ็ดเทากินนั่นแหละ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเครื่องมันหากเครื่องคือสิบ่ครบดอกพี่น้องเอ้ยปูปลาอิหยังก็บ่มี กบเขียดบ่อยากใส่ เพราะว่าใส่แล้วพอสะลงเราบ่กินเนาะก็เลยบ่มีก็บ่ใส่มาส่วนหลายก็เพิ่นน่าจะใส่ปลาแต่เราบ่มีปลาเนาะก็บ่ต้องใส่ใส่แต่ผักแล้วก็มะเขือมะแขว้งหัวสิไคร้อิหยังเอาก็พอและตอนนี้ก็สะลงสิไปลักหมากอะนะ <laughs> ใส่คำว่าลักเนาะไปลักหมักถั่วอันแม่สาวนุ้ยมาใส่เพิ่นบอกว่าคันอยากได้ก็มาบิดเอาโลดเด้อว่ะมันสิห่วงหมดแล้วว่ะสวนเพิ่นก็ใหญ่มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างดุขนาด ไปเลยเนาะพี่น้องไปลักหมักถั่วเราในสวนเพิ่นก็แต่สะลงสิบ่ไปเข้าทางปักกะตูเนาะสิลอดหัวเอาสิลอดเข้าหม้องนี้แล้วพี่น้องเอ้ยสวนเพิ่นก็เป็นแพแยงพี่น้องลอดเอาก็เออโอ้ยหมักถั่วละลายเลยนี่คือเพิ่นปลูกใหม่มันหักกับหมากเนาะหมักเต้าหมักแตงเพิ่นก็มันกำลังสิเบิดแหละหมากมันอยากเบิดแหละเด้บ่อนที่เฮาสิมาเอากะงามๆพี่น้องหมักถั่วเราดูหาเลือกเอาแต่หมากใหญ่ๆมันเนาะหมากแก่มันหลายข้างอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยพี่เป็นย้อยอยู่ทางนี้เอาใส่ก็ใส่บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยถ้าใส่หลายมันก็บ่แซ่บหลักหมักถั่วแล้วก็มาหลักผักต่อพี่น้องผักสิเอาไปใส่ซุปเทาเนาะผักบัว บรรยากาศในสวนเพิ่นพี่น้อง กินเถอะ แซ่บกรอบๆหวานๆ เอาน้ำมากินน้ำเนาะ <laughs> เมื่อนี้เป็นคนขี้หลัก ส่วนทางหน้าก็เป็นหมักเพชรเพิ่นพี่น้อง หมักเพชรหมักขัว กินหมักแตงต่อบัดนี้ หมักแตงเพิ่นกับพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่แบบนี้เพราะว่าหมักใหญ่มันเบิดอะ หมักเขือก็สิหลักบ่วะหมักเพชรก็สิหลักบ่วะ <laughs> ครับ หลักมะเขือเด้อพี่น้อง ไปใส่ซุปเทา พอสำนี้ หลักหมักเพชรแล้วต่ออีกก่อน พอ สำนี้แหละ บัดนี้เราก็สิเมื่อแล้วพี่น้องได้เต็มหมักเลยกินก็เต็มอิ่มเลย ขันเข้ามาสวนก็สิบหายไว้วอดว่ะ เห็นหยังกินเบิด เมื่อเมื่อบัดนี้ ได้เลยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แม่ละต้มหอยอยู่ เอาก็สิมาซอยถ่าเนาะ
โอ้ยไก่ตัวนี้เนาะ
สิอบไก่ตัวนี้แลกิน บ่เอาขยะในมัน ในมันแก่จนหน่อยสิเป็นไส้ติ่ง เพื่อได้กินข้าวพอดีค่ะ แมงยังว่าไต่ หกโมงแล้วยังพอสั่งปงตุงตุง
ลงไปแล้วไปส่องปลาเผาเนาะ
เจ้าคือบ่ไปอะ
อ่ะมาแล้วกูไปหันไปนี่ใช่ หันหลักงัวอีก
นี่อะไรวะ ตอนใหญ่ๆโดนบ่
อื่นไปสอนเนาะ
จักละ สิไข่กะ น้อยเดียวเนาะ
นี่เอามาสนาม
บ่สิไข่น้อยก็บ่แซ่บแล้ว ซอยใส่โลด ขี้ลัก
ไม่อ่อน
มะเขือขี้ลัก บ่ได้อ่อนแล้วเนาะ เผ็ด หอยตายแล้ว คือสิแซ่บอยู่ หอยก็มีปลาก็มี เน่าเบิดเลยแม่หอยก็ ปลาสิลงเลย ใส่น้ำร้อนๆลวกเอาเนาะพี่น้อง ลวกให้เท้าตาย ใส่อีกโลดแม่ผัวเหยื่อมันนะ ปรุงปรุงส่วนปลาแดกเฮาก็บ่ได้ใส่เนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาต้มเอาน้ำมันเลย ก็บ่พอก็มีแต่ใส่เกลือ คนใส่มะเขือลงเลย ว้ายใส่ลายแซ่บลายเด้อเพิ่งนัวนี่ จวด นี่เด้
อืม
เอิ้น รถสิบล้อดอก ขวดลงดู โอ้ยสุพัก <laughs> เบิดแล้วได้พี่น้อง พิธีสุบผักกันนะอันสุบเทากัน บ่ได้ลวงบ่ได้ลาย ไปกินบัดนี้ เด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อแม่เอาไปนะ เพลง
แล้วเขาก็เลยเหมือนกับติดตามอยู่แล้วเขาก็เลยแบบอ่ะ ก็เลยตาม
เลยตามเลยอ่ะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ว่าเขาไม่ไหวแล้วเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยก็จะมีแบบเรื่องของการที่แบบมีเพศสัมพันธ์ตลอดเวลา
เด้อสุข้าวเด้อ
แล้วก็เอ่อตัวของแฟนเนี่ยก็คือทิวลิปเนี่ย
ก็เห็นด้วย
ก็อยู่ด้วย
ก็อยู่ด้วยนะ
ตัดขาดขาดแบบนี้แหละมันยังบ่ยืด
เขาก็เลยรู้สึกเขารับไม่ได้ เออแล้วเขาก็รู้ว่ามีคนอื่นที่เป็นแบบนี้อีกเออเขาก็เลยมีการไปแจ้งคงแจ้งความ
มีคนอื่นที่อยู่แล้วรอบๆตัวเขาก็มีคนอื่น
อ่านี่คืออีกมุมหนึ่งนะเอ่อแต่อีกมุมหนึ่งก็ก็บอกว่า ผู้หญิงสมยอมหรือเปล่า
ใช่ไง
เออผู้หญิงสมยอมหรือเปล่า
มันไปหาเขาเองนะเธอ
ก็นี่ไงคือคือคือเหมือนกับ ไป เออก็กลัวว่าเขาจะท้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาแล้วก็เหมือนกับไม่อยากยุ่งอีกก็เลยออกมาแจ้งความ อ่าอันนี้คือมุมของทางนี้นะแต่มุมของทางฝั่ง
เดี๋ยวไปทางนาเตยเนาะ
คนที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
เอออันนี้คือยังไม่ได้ตัดสินใครอะไรยังไงนะ
ว่ายังไม่รู้ยังไง
ต้องต้องรอต้องรอทางฝั่งของแรปเปอร์เขาออกมาออกมาชี้แจงก่อน
เพราะว่ายังมีอีกอันนึงเขาบอกเฮ้ย
เป็นใต้ดิน แต่ดัง
เอาเป็นใต้ดินเหรอเธอ
ใต้ดินแต่ดัง
ขอนแก่น อืมใช่ไหมมันเกิดที่จังหวัดขอนแก่นอะใครอะก็ลองหาดูสิ เฮ้ยทำไมแบบว่าแฟนแฟนเป็นคนจัดแจงให้หมดแฟนจริงๆอะที่เมื่อกี้ที่บอกคือเป็นคนจัดแจงให้หมดเลย
อ่า
เออเป็นคนจัดแจงเป็นคนดิวทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดเลย
แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยสิบแปดก็อาจจะแบบมองได้ว่าเป็นผู้เยาว์หรืออะไรอย่างเงี้ยยังไงก็โดนอ่ะคืออันเนี้ยคือ
ใช่ ผู้ใหญ่ไงสมยอมไม่สมยอมก็ผิด
เออก็ก็ก็โดนอ่ะเออแล้วคือในเนี้ยคือเขาเขาเอ่อข้อหาที่เขาชี้แจงไว้เนี่ย เนี่ยนะฮะ ก็คือฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดสองผู้ใดเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่นเป็นธุระจัดหาหรือพาไปเพื่อการอนาจารซึ่งชายหรือหญิงแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท
อืม ดูก่อนค่อยเจอเจอเลยเนี่ย ขึ้นเลยใช่ไหม หมายถึงว่าแรปเปอร์ขอนแก่นแค่นี้เลย
เห็นเลยไงดูทวิตเตอร์ก็รู้แล้ว
ใช่
เนาะ
อืม ตอนนี้มีธุรกิจเกิดใหม่ฮะ ค่ะ เมื่อก่อนใช่ไหมโอ้ตอนตื่นเช้าๆต้องตักบาตรทุกเช้าเลยนะ หกโมงเช้า
บนหลังข้างหนังคืน
จ้างตักบาตรตัก
ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมเวลาก็มืดมืดตึ๊ดตื้อข้างนอก หัวยองต้องปุ้ม สำหรับคลิปนี้สลงก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมดทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลงบ้านนาในเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย ค่ำมืดมืดทางนอก